เงินดิจิทัลทางรัฐเฟส 2 ใหม่ล่าสุดไม่ผ่าน 6 ข้อนี้ไม่ได้เงิน 10,000 บาท ดูเลยคุณผ่านได้เงินไหม สำหรับในคลิปนี้ใครที่ไม่ผ่าน 6 ข้อในคลิปนี้คุณจะไม่ได้เงิน 10,000 บาท ในการตรวจสอบคุณสมบัติในแอปพลิเคชันทางรัฐครับ มาดูกันว่าจะเป็นคุณหรือเปล่าที่ ไม่ได้เงิน 10,000 บาทครับ ง่ายๆเลยก็คือเช็คไปตามผมในคลิปนี้ แล้วคุณเช็คเนี่ยใน ทั้ง 6 ข้อนะครับ คือคุณ ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็จะไม่ได้เงิน ถ้าคุณผ่านก็ได้เงินนั่นเองครับ โอเค มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 ข้อแรกเนี่ยคุณเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่า คุณ ผ่านไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าคุณเนี่ย ไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ หมายความว่าคุณไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับ ก็คือเช็คไปเลยว่าข้อนี้เนี่ยคุณเป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณมี คุณก็จะได้เงิน ถ้าไม่มีไม่ได้เงิน ข้อ 1 ข้อที่ 2 เป็นคนสัญชาติไทย คุณเป็นคนสัญชาติไทยหรือเปล่า ถ้าคุณไม่ใช่คนสัญชาติไทย นะก็คือไม่ผ่านข้อนี้ก็ไม่ได้เงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนสัญชาติไทย เป็นคนไทยเกิดในเมืองไทย ดูตามอะไร ดูตามบัตรประจำตัวประชาชนของคุณครับหยิบบัตรประชาชนขึ้นมาดูสัญชาติ เป็นสัญชาติไทยก็คือจบ จะได้เงินครับ ถ้าไม่ใช่สัญชาติไทยก็จะไม่ได้เงินครับ นี่คือข้อ 2 ข้อที่ 3 ครับ คุณเนี่ยมีอายุตั้งแต่ 16 ปีเต็มขึ้นไปหรือเปล่านะวันที่ปิดรับลงทะเบียนคือวันที่ 15 กันยายน 2567 สำหรับกลุ่มการลงทะเบียนสำหรับประชาชนทั่วไปผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐของคนที่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่ 1 สิงหาคม 67 ถึง 15 กันยายน 2567 ทั้งนี้ก็คือลงทะเบียนได้หมดทุกคน แต่ข้อสำคัญคือคุณเนี่ยอายุ 16 ปีเต็มในวันสุดท้ายคือวันที่ 15 กันยายน 67 หรือเปล่า ถ้าตอบว่าคุณใช่เนี่ย นะ ถ้าเกิดว่าคุณยังอายุ 16 ปีในวันตรงนี้เนี่ยวันที่ 15 วันสุดท้ายเนี่ย คือคุณอายุ 16 ปีพอดีเลยเต็มพอดีเลยก็จะได้เงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ถึง 16 ปีนะแล้ว ปิดลงทะเบียนไปที่เรียบร้อยแล้วยังอายุ 15 ปีอยู่แบบนี้ ก็จะไม่ได้เงินนะเพราะว่าอายุยังต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ แต่ถ้าหากว่าอายุเกินไปก็คืออายุ 20 ไปแล้ว 25 30 อาจจะเป็น 35 40 45 4 50 นะฮะ 55 ไล่กันไปถึง 60 70 80 อะไรอย่างเงี้ย 90 100 แบบนี้ได้หมดทุกคนครับ เพราะว่าอายุเกินเกณฑ์คุณสมบัติยังไงก็ผ่านครับ ก็ง่ายๆเลยก็คือถ้า ไม่ผ่านในข้อนี้ก็คืออายุเนี่ยไม่ถึง นะที่กำหนด ก็จะไม่ผ่านไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงิน ถ้าผ่าน ก็จะได้เงินครับ อายุ 16 ปีขึ้นไปได้เงิน นี่ข้อ 3 ต่อไปข้อที่4ครับไม่เป็นผู้ที่มีรายได้เกิน 840,000 บาท สำหรับปีภาษี 256 โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้ที่มีรายได้ 7 วันก่อนเปิดลงทะเบียนโครงการครับ ก็ตรงนี้เนี่ยดูจากกรมสรรพากรในปีภาษีที่คุณยื่นในปีที่ผ่านมานะครับว่า คุณเนี่ยมีรายได้เกิน 840,000 บาทต่อปีหรือเปล่านะเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะ 840,000 บาทต่อปี ก็วิธีการคิดครับก็คือให้เอา 840,000 บาทเนี่ย ตรงนี้นะ มาหาร 12 นะครับ เมื่อมาหารกับ 12 840,000 บาทหาร 12 840,000 บาท หาร 12 ครับจะเท่ากับ 70,000 ต่อเดือน ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีรายได้เกิน 70,000 บาทต่อเดือนครับ หรือบางเดือนเนี่ยคุณอาจจะเกินบางเดือนอาจจะน้อยกว่า ต้องไม่เกินทั้งหมดต่อปีเนี่ยคือ 840,000 บาทแต่ถ้าหากว่าเป็นรายเดือนเนี่ยคุณแต่ละเดือนทุกเดือนเนี่ยคุณได้ไม่เกิน 70,000 บาท ก็จะได้เงินนะครับแต่ถ้าหากว่าคุณได้เกิน 70,000 บาททุกๆเดือนเลยอาจจะได้ 71,000 75,000 80,000 90,000 100,000 อะไรเงี้ยทุกๆเดือนต่อเนื่องกันไป ตลอดทั้งปีนะครับ256เนี่ย คุณจะไม่ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทโอเคนะครับ ดังนั้นหากว่าคุณ ไม่ผ่านข้อนี้นะ ก็คือรายได้คุณเกิน 840,000 บาทก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าหากผ่านข้อนี้คือรายได้คุณเนี่ยไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีนะครับ นะ 840,000 บาทนี่อันนี้เขาเป็นต่อปี ถ้าคุณบอกว่าคุณไม่เกินแล้วก็ต่อเดือนเนี่ยไม่เกิน 70,000 บาทก็จะได้เงินครับนี่คือข้อที่4ข้อที่5ครับในส่วนของเงินฝาก มีการกำหนดไว้ว่าต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากบัญชีธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจณวันที่31มีนาคม2567ทุกธนาคารที่คุณมีครับ รวมกันเนี่ยห้ามเกิน 500,000 บาทนะโดยเป็นการตรวจสอบเงินฝากจำนวน6ประเภทนะ ถ้าเกิดว่าเงินฝากของคุณเนี่ยทุกประเภทเลยทั้ง6ประเภทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า6ประเภทมีอะไรบ้างก็คือ ถ้า6ประเภทเนี่ย รวมกันถ้าเกิน 500,000 บาท ก็จะไม่ผ่าน นะไม่ผ่านตรงนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่หากว่ารวมกันเกิน 500,000 บาทนะครับ คือถ้ามันเกินปุ๊บเนี่ย ไม่ผ่านถ้าไม่เกินผ่านนะครับ ดังนั้นต้องไม่เกิน 500,000 บาทถึงจะเรียกว่าผ่านครับ ก็ เงินฝาก ในที่นี้เนี่ยมี6ประเภทนะก็คือ1คือเงินฝากกระแสรายวัน2คือเงินฝากออมทรัพย์3เงินฝากประจำ4เงินบัตรเงินฝาก5ใบรับฝากเงิน6ผลิตภัณฑ์เงินฝาก ที่ชื่อเรียกอื่นมีลักษณะคล้ายๆกับข้อ 1-5 นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอามารวมกันทั้งหมดโดยจะหมายถึงว่าเงินฝากหมดเลยนะรวมแค่สกุลเงินบาทครับ และไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วม เมื่อเอาทั้ง 6 ประเภทนี้แล้วมารวมกันต้องไม่เกิน 500,000 บาทนะถ้าเกิน 500,000 บาทจะไม่ได้เงินถ้าไม่เกิน 500,000 บาทได้เงินครับนี่คือข้อที่ 5 ต่อไปข้อที่ 6 ครับต้องไม่เป็น คนดังต่อไปนี้ครับก็คือต้องไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ และก็ข้อที่ 3 ต้องไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นของภาครัฐ โดยคุณห้ามเป็นสิ่งเหล่านี้หมดเลยนะหากคุณเป็นอะไรอันหนึ่งเช่น เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์โครงการของภาครัฐอาจจะเคย โดนริบเงินคืนในโครงการที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนละครึ่งหรือว่าไปแลกเงินสดแล้วตรวจเจอนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้คุณไม่สามารถได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทด้วยเพราะว่าคุณถือว่าคนที่ถือว่าเป็นคนที่ถูกตัดสิทธิ์จากภาครัฐนะครับ อาจจะ โดนริบเงินคืนในโครงการต่างๆเราเที่ยวด้วยกันหรืออะไรแบบนี้ก็จะโดนไป หรือว่าคุณเคยฝ่าฝืนเงื่อนไขของภาครัฐครับที่ไม่ว่าจะเป็นโครงการที่ผ่านมาเขาห้ามแลกเงินสดของบัตรสวัสดิการอะไรเงี้ยแล้วคุณไปแลกเงินสดแล้วรัฐตรวจเจอครับคุณก็จะโดนระงับบัตรสวัสดิการด้วยแล้วก็จะโดนระงับการได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทด้วย นะครับ หรือว่าเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคุณอาจจะเคยทำผิดกฎ มาก่อน แบบนี้ก็จะทำให้คุณถูกระงับสิทธิ์ของเราเที่ยวด้วยกันตอนที่ผ่านมาแล้วก็จะทำให้คุณไม่ได้เงินดิจิตอล 10,000 บาทด้วยเพราะว่านี่เป็นหลักเกณฑ์ที่รัฐกำหนดเอาไว้ครับว่า ถ้าเป็นผู้ที่อยู่ต้องโทษจำคุกครับในเรือนจำเป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์หรือถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการภาครัฐเป็นผู้ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการโครงการอื่นของรัฐถ้าเป็น3ตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ได้เงินแต่ถ้าไม่เป็นเลย ไม่เป็นทุกอย่างเลยในตรงนี้ก็จะได้เงินครับ นี่ก็คือเป็นข้อมูลที่ต้องรีบมาฝากทุกท่านเลยเพราะว่าทุกท่านเข้าใจตรงนี้ครบถ้วนนะครับก็คือทั้ง6ข้อเนี่ย คุณเช็คไปพร้อมกันแล้ว ใน6ข้อในส่วนตรงนี้นะครับ ดูครบทุกข้อแล้ว คุณเนี่ย เช็คแล้วคุณเนี่ย ผ่านหมดเลยทั้ง6ข้อนะครับเรียกว่า ก็จะได้เงินแต่ถ้าเกิดว่าคุณเช็คแล้วคุณไม่ผ่าน6ข้อเลยหรือข้อใดข้อหนึ่งคุณไม่ผ่าน ก็จะทำให้คุณไม่ได้เงิน 10,000 บาทได้ดังนั้น เช็ค ให้ดูให้ดีนะครับว่า ของคุณเนี่ยมันผ่าน6ข้อหรือเปล่าถ้าไม่ผ่านก็จะไม่ได้เงินครับ นี่ข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่าน